นี่มาเป็นซีฟู้ดของลูกค้า
ไปรับผู้ชายแต่งหน้าแล้วก็ไปทำท่าขายเธอเธอวันนี้เราเข้าออฟฟิศกันไหมแล้วก็ไปทำไง ไปเรียน
ทุกคนค่ะ ทักหาพี่เบนหน่อยได้ไหม หิวข้าวไม่ไหวแล้ว
ก็อยู่ห้องทัวร์นี้ก็มีนี่
คือมันไม่มีข้าว
ไม่เอากินไหม
ไม่มี
มี
จะข้าวเฉย
หรอ
ใช่
ข้าวกับอะไร
ปลาทู
หรอ
เออ ให้ไปปอบกินหน่อย ตัวหนึ่งปอบพี่ปอบ
ไม่ต้องแล้วกินเองเลยกินเลยพี่บอมกินมาแล้ว
กินแล้วใช่ไหม
อืม
กินกินที่ไหน
กินต้มมาม่า อยู่นี่แหละ
เอา คือรู้สึกเพื่อ
เอา กลับว่าลูกกันตัวเองนอนอยู่ นึกว่าเธออิ่มแล้วเนาะฉันก็นอนเนาะ นี่เดี๋ยวพี่เป็นปีแล้วเอาอีกหลายๆ
พี่เบนฝากฝากซื้อหน่อย
ขอประวันพี่เบนเลยลูกนะ
เออ
บอกเลยเร็ว
แม่แม่ขอปลาบ้านหน่อยส่วนตัว แม่ขอปลาบ้านสามตัวเนี่ย สองร้อยตัว
สองร้อยตัวเลิศ
ทุกคน อืม
อิ่มไป
มัน
ตายแล้ว คือไปอิ่ม
มันเสียบอ่ะ พรุ่งนี้แม่หนูทำกุ้งเส้นน้ำปลา
พรุ่งนี้ค่อยกิน เออพรุ่งนี้ค่อยกินหน่อย
เพราะว่าตอนเย็นที่หนูอยากขายอ่ะ โอ้ย พี่เจี๊ยบจะกินอันนี้อร่อย
รอปักตะกร้ากับพี่จิก่อน เนอะ
อืม
อืมคิว
บอกเลย เลยสิ
อืม
แม่แม่ก่อนที่นี่แม่แม่ค่าเขาแม่แม่จ้าค่าเขาเห็นเนี่ย
อืม
หิวเขาเฮียง
อีสาวแสดงกินไปแล้ว
เกลือง
กินแล้ว
ข้าว ไม่ไม่พอพอกินเลย
ไก่น่ะมันแม่นเข่าตี
มันไม่มันไก่ไม่เจอข่าว คือ ทุกคนขอสดน้ำอันนี้เด้อ ไม่มีข้าวกินเด้อ
พอแล้ว
ได้ยัง ไม่กล้าอีเป็ดมันกินหมดแล้ว
ว่าเบิร์ดมันเหลืออยู่มันเหลือไว้ให้เธอ
อีเป็ดมากินอ่ะ
เหลือไว้ให้เธออยู่
อืมฉันมากินดอก
อีหลีเหลือไว้ให้เธอ
ฉันบ่เดียวของมัน
อ๋อคือประแดกของมัน ก็ต้องกินจ้า
ก็ให้ให้มันไปกินเลยอ่ะ
แล้วเธอบ่กิน
ไม่
เธอบ่กิน ใส่ไรฉันติ
มีแต่ไก่อย่างเดียวไก่มีมีแต่กระดูก ไม่
<laughs> เอาใกล้ก็ต้องมีกระดูกตัว
ไม่เอา เอา เจ๊เป็นกินกระดูกแล้วหนูก็ให้โยนมาให้หนูกินกระดูก
หรอ
เออ
เธอกินเนื้อเหรอ
บริกินเนื้อกินกระดูกแขน
อ๋อยายเปี่ยมกินเนื้อเธอกินกระดูกโอ้ยแต่เรียนตัวเธอสัว
อยากนอนอ่ะ
อยากนอนอีกแล้ว
อยากนอนตรงนี้
อ๋อ
โซฟา
ทำไมไม่ไปนอนโซฟาอยู่ห้องตัวเองห้อง
ไม่ได้
ห้องตัวเองก็มีโซฟา
ก็ไม่มี
มี
ไม่เอา
เอาทำไม
ยังไงยังนอนกับพี่เบียนจริงๆให้ให้ให้พี่เจนนอนถึงถึงเออ จะบอกกว่า
อุ๊ยอันนี้เอาเช็ดพื้นเอามาเช็ดหน้าอย่าง
อันนี้จะจะใส่แบบว่าสวยมาก
อะไรจริงเหรอ
อืม
รัวมันหน้าเนาะ
น้องนี้ตัดเองค่ะขอยืมหน่อยนะ
เอาเข้าไปจิละ
โปรสั้น
อืม ของพี่จิ๊กเอาล้างเช็ดมือก่อน
พี่กีอยู่ของหน่อยนะ
มันเข้มเกิน
มันไม่เค็ม
มันเข้มเกิน
มันไม่แป๊บเดียว
ไม่จะทาทำไมในอาบน้ำ
อืม
มันจะอาบน้ำก็ออกไป
ไม่ได้ออกไปไหนจะทานทำไม ไปไหน
เที่ยว
อืมเที่ยวไหนคะ มีมูติโอ้ยแล้วจะเอามาเช็ดปากอย่างมีมูติ มูจะใส่
ขอนแก่น
อันนี้อยุ่กรุงเทพจ้า
เออขอนแก่น
มันมีหรอกจ้าขอนแก่นนะ
ก็มี อืมกินตัวนี้กว่า
อืมกินแล้ว อืม แซ่บบ่มันเนี่ย
อืม ไม่มีอันนี้เลยค่ะแม่ อืม
เป็นยัง
ชิมเบิ้ง กรอบอยู่ไม่นอนหนีอยู่
มันเนี่ย ก็แซ่บเนาะ
รสน้ำผึ้ง
อืม น้ำอะไรนะ
รสน้ำผึ้ง
น้ำผึ้งเหรอ
สายปี สายฟ้า
อืม
เดี๋ยวเป็นยังไงอะ
ก็ไปว่างหันนี่เดี
ไม่เห็นแล้วซื้อ
เอายังมาไม่เห็นหรอ
บัว
แล้วเอาของมาให้เธอว่าหันนี่เดี
เอาของอย่าง
เอาเสื้อดี
ที่ยี่สิบแปดก็อยู่ยาวๆเลย
อืม
เพราะว่าจะไปต่อ
คือไม่อยากกลับสารคามนี่ติ
ก็ไม่
ทำไม
ก็ไปต่อ
อยู่สารคามมันไม่ดีตรงไหน
ก็ดีทำไม
ไม่ก็ถามเฉยๆยังไม่ต้องใส่อารมณ์
อืม
ก็ถามเฉยๆว่าอยู่สารคามมันไม่ดีตรงไหน
สารคามก็ไม่พูดแต่น้ำท่วม
ไม่ท่วม
เอาเขาประกาศแล้วเขาบอกว่าน้ำท่วมมาหอดมืออื่น
ข้าวเลย ข้าวเลย
ข่าวที่เมื่อกี้
ข้าวทั้งไหน
ข่าวที่อันนี้ทีวีอ่ะ
ช่องอะไร
ยี่สิบสอง
อืมช่องยังวะ
ช่องวัน
ช่องวันช่องวันสามสิบอะไร
สามสิบกุมภา <laughs> นี่แหละออกออกข่าวเสร็จแล้วคือเราน้ำท่วมแต่อยู่ไม่ได้แล้วอืม
ไม่ท่วมค่ะ
ไปกันเถอะ
เฝ้าแท้
กลับมา
ไปเห็นหยัง
ไปอาบน้ำก่อน
อย่าเฝ้าไป
จักหน่อย
เข้าไปบ้านไหนก่อนอีกหนึ่งตัวเดี๋ยวเร็ว
บ่ได้บ่ได้ บ่ได้จะไปอาบน้ำ
อาบน้ำไปใส่
ไปไปใส่
จะมาเล่นกับจิมไหม
เล่น
จะ
เล่น
จะรอนะ เพราะว่าเผื่อดึกๆจะพากินรอบดึก กินไหมรอบดึก
ขายากิมใส
อะไร
ขายากิมใส
ก็เอาไว้หันละ
ตอบมา
เอาไว้หัน
มาเมียนตอบมาความจริง
ตอบความจริงไปอย่าง
มันหายถอยหนึ่งหายพี่ใส
อีหยังมันมีซ้ำนี้
มีสามถ้วย
มันมีซ้ำนี้
ก็ไปกินไก่ซี่กัน
เนี่ยไปน้ำ
บอ
ไปน้ำ
บอได้บอย
ไปน้ำไปน้ำ
บอยอยู่นี่
ไปน้ำ
เฮ้ย
ไปน้ำนี่
บอได้หนี
เอาบ่ไปเซเว่นรอบดึกบอก
หยุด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 
ยืมยืมยืม
อย่า
ยืม
มือค่อยมาเอา
แป๊บเดียว
บอบอบอ
ตัวบอกก่อน
อย่าจูบอย่าจูบหยุดหยุดหยุดแน่
ไม่ เอาอยู่ของหนึ่งศูนย์สาม
ของฉันอันนี้กระเป๋าไผ่
กระเป๋าของหนู
กระเป๋าฉัน
กระเป๋าหนูไม่มีแค่กระเป๋าสั้นหนูไม่มีติดตรงนี้เลย
เอาอันนี้มันกระเป๋าของฉัน
ก็ยืมก่อน
เธอจะมาขโมยอะไรก็พรุ่งนี้ก็ค่อยมาเอา
ไม่ได้
วันนี้ยังไม่ให้
ไม่ได้
ไม่
ไม่ได้
ไม่
ยายป้อม
ทำไม
หยิบ
อย่า
ยายป้อม
เอามา
ไม่ได้
อย่ามาหลักมืออื่นจะมาเอาสิให้โย้
โอ ย
ติดแต่งให้โยมืออื่น
มันมาตายหลักเศร้า
งั้นก็เอาไว้
อย่างนั้นจะมาเถียงมาเถียงมาตัน
อยากได้อีหยังอยากได้อยากได้อีหยังน่ะ
เด็กแต่อันนี้
ได้
บ่ซ้ำน้องควาย
ของฉันจ้า
บ่ได้
เอา
มากกว่าครับเต้
บ่ได้เกี่ยวน้องควาย
ของฉันจ้าเอาไว้เลย
มันมีของหนูที่ที่รถ
ของ เอาของเธอเอา
มันอยู่ที่รถมันติดอยู่ที่รถหนู
เอาก็ใช่ไงของเธอก็ติดอยู่ที่รถแต่ว่าอันนี้มันเป็นของฉัน
แต่ของหนู
ของฉัน
ไม่ได้ค่ะอย่ามาเก็บอย่ามาบันด้า
ไม่นะ เธออะไรอย่ามันหน้าค่ะ
เอาไป
เออเอามา
ไอ้กูสูญเฮียงห่วย
นี่นะเด็กชุดไหมใส่ลองใส่เบิ้งเนี่ยสวมเบิ้ง
มืออื่นจะพาไปขายแต่บะฮุงอยู่หาดแต่ว่า
เลิศไหนลองดูหุ่นเล่หุ่นเล่ หุ่นลาลาลาไปทะเลไหนหมุนตัวดู หุ่นเล่เล่เวลาหุ่นลาหุ่นลา
เอ้ย
ลาลาลาไปทะเล
พี่เสียตัวนี้อยู่
โอ้ เก่งหลุดซะเนาะ
พี่เจคิดอันออกแล้ว Keep cushion จนฉ่ำ
ไหนอีกชุดหนึ่งว้ายชุดเขียวเหนียวซับเวอร์ เลิศ
ก็ยังใส่ไม่เป็น
มาหาเนเดอร์ มาหาบอส
พรุ่งนี้ข้าไปพัทยา
ไปไหน
มา มานอนกับพี่จิ๊กมาเล่นกับพี่จิ๊ก ได้ไหม
อืม
จ้าตัว
ก็ได้แป๊บนึง
เลิศ คือเลิศใช่ปะ ให้พี่จิ๊กใส่ตัวไหน
แต่ว่าพี่กิ๊กใส่ ตัว นี้แล้วก็ของนุชใส่ตัวนี้จ้า
รอเล่นให้หนูหมดเลย
ไม่เลยให้พี่กิ๊กให้พี่กิ๊กใส่เลย
เดี๋ยวเรา เราจะเดินไป หา
ลินซุงร้อยสามสิบ
ได้
แล้วก็ไปหาพี่แอลวันนี้
แปดค่ะ
แล้วก็ไปเจอพี่แอล
นี่จะมาพรุ่งนี้
เพราะว่ามาตอนนี้แกบอกว่า
พี่คิวไม่ได้มาด้วยนะคะ
ไปอาบน้ำมาเดี๋ยวเราจะพาไปเซเว่นไปไหม
แล้วก็
ไปไหน
เซเว่นแต่ว่า
เงือเก่าดาก
ของน้องไปหาพี่เบนได้ไหม
ลงไม่ได้ขี่กันมันไปไม่ได้
เอากีการ์ดไปด้วยค่ะ
ขี่กันมันคนละอันค่ะ
อันหนึ่ง
หนูไปอาบของหนูไปอาบน้ำของหนูไป
อาบแล้วเรียบร้อยหนูก็ลงอาบเสร็จ
ฉีดตัวดี
ก็อาบตัว
ไหนมาดูเบิง
พี่รันว่าไปแล้ว
เมนเมน
แต่ว่าหนูสระผมจริงๆ
ไหน
ไม่เห็น
อุ้ยหอมด้วยล่ะซาผมผู้หญิง
ไม่ได้สระแล้วเมื่อกี้
หรอ
ใช่หนูไปซื้อสบู่แล้วก็ล้างตรงอันนี้ออก
ตรงไหนตรงคิ้วทำไมคิ้วยังเขียวอยู่มันล้างไม่ออกหรอ
ตา มันไม่ออกแต่มันเจ็บอะ
ได้ใช้โฟมล้างหน้าไหมล่ะ
มันถูกคิ้วไง
ไม่ไม่พรุ่งนี้จะไปหาหมออยู่
หมออย่าง หมอผี
หมอหมอหมอนี่
หมออ้อมตี
ไม่หมอนี่เขาทำให้
อ๋อบอนิก
หมอที่คลินิก
คลินิกแต่ว่าดึงอันนี้ออกให้
โอ้
ดึงคิ้วเต
ไม่ต้องดึงจริงๆมันไม่ได้ใช่เลยไหมมันเป็น
หรือว่าร้อยไหม ใช้โฟมก็ออกแล้ว
เขียวๆอ่ะ สีเขียวๆอ่ะมันไม่ออกจริงๆแต่มันจะให้ทำแบบว่าดึงไม่ได้มันเจ็บ
มาพี่จิ๊กเลียออกให้มา
เฮ้ยหนูกลัว อย่าเจ็บ ได้เป็นผีเลย
ได้ไหม ถ้าแบบน้ำมา
พี่พี่จีกัน
เราจะได้กินคอนเฟกอันดับหนึ่ง
ถ้าถ้าพี่จีอ่ะบอกหนูว่าให้ซื้อกุ้งดองทำเองง่าย
ได้พรุ่งนี้ทำไง
แต่อยากทำเองตอนนี้ทำได้
ตอนนี้มันไม่มีอุปกรณ์ เราต้องไปพรุ่งนี้พูลวิลล่าเลิศเลิศเลิศ
แล้วก็ทำตรงนี้เลยแล้วก็พอ
ใช่
สองห้องสามห้องหรือก็ห้องนู้น
อืม มีอ่างอาบน้ำด้วยนะจ๊ะ
อ่างกับใคร เอายึดปอมมือกับใคร
นอนกับเธอไง
เออคือไง
ไม่ยึดปอมมือกับใคร
หมายถึงวันไหน
นอนกับเธอ
มีสองห้องอ่ะ
หมายถึงวัน
ก็สองสี่สี่เตียงอ่ะนอนกับใครบ้าง
นอนกับเธอ
นั่น อีหลี
ได้ไหมอยากนอนกอด
ฉันรู้ว่ามันเธอจ้าส่วนสองค่ะ
อยาก อยากนอนกอด นอนกอดได้ไหม
นั่นก่อนไม่ได้หรอกมันโตด
ทำไม เธอตดเหรอ
โตดเสียงเสียงกวน
ไม่ได้โกน
สามีละกวน มันหนูไม่อยากอาบอ่ะ
อาบ